สวัสดีนะครับทุกท่านผมอาจารย์เสกนะครับวันนี้จะมาชวนคุยนะครับวิเคราะห์กันนะถึงสถานการณ์นะทางเศรษฐกิจการเงินการเมืองสังคมภูมิรัฐศาสตร์โลกนะครับ นับวันนะครับการกระทำต่างๆของทรัมป์นะครับมันก็ชัดเจนมากขึ้นมากขึ้น นะว่าเขามองกลุ่ม BRICS นะไม่ใช่คู่แข่งขัน นะแต่ว่าเขามองกลุ่ม BRICS เนี่ยเป็นศัตรูนะเป็นคู่ปฏิปักษ์นะกับสหรัฐโดยตรงทีเดียวนะ เขามองกลุ่ม BRICS นะครับว่าเป็นภัยคุกคามต่อสหรัฐ นะทั้งทางด้านเศรษฐกิจการเงินแล้วก็ทางการทหารด้วยนะ มาด้วยท่าทีของทรัมป์ในหลายด้านหลายประเด็นนะครับเช่นหนึ่งนะครับคำขู่ ว่าชาติใดนะที่เข้าร่วมแนวทางฝักใฝ่สนับสนุนกลุ่ม BRICS นะครับก็จะโดนภาษีการค้าเนี่ยบวกเพิ่มอีก สิบเปอร์เซ็นต์ นะนอกเหนือไปจากภาษีโต้ตอบนะของสหรัฐนะครับที่ทรัมป์ประกาศออกมาแต่แรกนะ นี่คือท่าทีภัยคุกคามนะที่ทรัมป์มีต่อ BRICS นะครับสองฮะ คำขู่นะขีดเส้นตายห้าสิบวันบ้างนะเดี๋ยวก็ลดลงมาเหลือ สิบถึงสิบสอง วันบ้าง นะที่ขีดให้กับรัสเซีย เป็นหนึ่งชาติหลักที่สำคัญในกลุ่ม BRICS นะครับ ที่จะต้องยุติจบสงครามยูเครนไม่เช่นนั้นเนี่ย ก็จะโดนคว่ำบาตร นะทางเศรษฐกิจ หรือว่าโดนภาษี ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะแล้วก็บรรดาคู่ค้าพลังงานของรัสเซียด้วยนะครับโดยมุ่ง เป้าหมายนะไปที่จีนและอินเดีย นะว่าจะโดนภาษี นะครับ เรียกว่าภาษีรอง นะเรียกว่าภาษีทุติยภูมินะภาษีรอง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ด้วยนะ นี่เป็นท่าทีที่ชัดเจนนะว่าเตรียมเล่นงานรัสเซียแล้วครับ และสามนะครับก็ออกมานะเล่นงานภาษีการค้าอินเดีย นะที่ปรับสูงขึ้นไปถึง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็มีเงื่อนไข นะการค้าโหดๆ กับทางอินเดีย นะหลังการตกลงเจรจา นะครับต่อรองการค้าเนี่ยไม่ประสบผลสำเร็จเท่าไหร่นะ ถ้าประสบผลสำเร็จเนี่ยมันต้อง ได้สัก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ไม่ประสบความสำเร็จเท่าไหร่ แถมยังออกประกาศนะโจมตีอินเดียในแง่ลบแง่ร้ายต่างๆนานาเนี่ยอย่างโจงครึ่มเลยนะ ก็กล่าวว่าไป ร่วมกับรัสเซียอะไรต่างๆแบบนี้ นะก็เรียกว่าไม่พอใจอ่ะอาการออกชัดเจนนะผงผางฉุนเฉียวนะครับ ดังนั้นนะครับจากตัวอย่างสามเหตุการณ์เนี่ยนะครับ ผมก็มองว่ามันบ่งบอกว่าทรัมป์เนี่ยได้เปิดศึกตรงกับกลุ่ม BRICS แล้วนะ ใครที่คิดว่า ไม่ใช่เนี่ยนะ ก็ลองให้ความเห็นมาแล้วกัน แต่ผมมองว่า จากสามตัวอย่างข้างต้นเนี่ยนะครับบ่งบอกว่าทรัมป์ได้เปิดศึกตรงกับกลุ่ม BRICS แล้วครับ แต่ก็ดูเหมือนว่าชาติแกนหลักในกลุ่ม BRICS นะครับคือไตรภาคี นะบวกกับพันธมิตรเขาอะคือจีนรัสเซียอินเดียเนี่ยเป็นไตรภาคียืนหลักเลย รวมพันธมิตรเขาคือบราซิล แอฟริกาใต้แล้วก็ อิหร่านอะไรพวกนี้นะ ก็ตั้งป้อมสู้กลับเหมือนกันนะ ก็คงไม่ได้เกรงกลัวคำขู่ต่างๆของทรัมป์นะครับนะเหมือนชาติเล็กชาติน้อยอย่างในอาเซียนนะอย่างในบ้านเราเนี่ย ที่รีบวิ่งแจ้นนะไปตกลงเจรจานะกับทางด้านสหรัฐ แต่ดูเหมือนว่าจีนนิ่งๆเงียบๆนะอินเดียก็เหมือนไปตกลงเจรจาอยู่แต่เข้าใจว่า อินเดียน่าจะเลือกไปแล้ว นะทำให้ทรัมป์นี่ฉุนเฉียวไม่พอใจนะอินเดียนี่เลือกไปทางกลุ่ม BRICS เพราะฉะนั้นการตกลงการค้าจีนสหรัฐเนี่ยยังไม่คืบหน้านะครับ ก็เสี่ยงเลื่อนออกไปนะขณะที่จีนแถลงการอยู่บ่อยนะว่าสงครามการค้าเนี่ยจะไม่มีผู้ชนะ และอาจไม่มีทางออก อันนี้เป็นสัญญาณว่าจีนเนี่ยนะครับจะยืนหยัดอยู่เหมือนกันหรือเปล่า และก็รัสเซียนะครับสวนกับคำขู่ทรัมป์แบบหน้าแตกนะฮะ ก็คือเขาบอกว่ารัสเซียไม่ให้อิสราเอลหรืออิหร่านนะจะมายื่นคำขาดมาขู่เนี่ย แล้วก็เขาบอกว่าทุกคำขู่ของทรัมป์เนี่ย ก็เป็นอีกก้าวนะ ที่มันจะ เข้าใกล้สงครามโดยตรงระหว่างสหรัฐกับรัสเซีย นี่เป็นการสวนกลับทรัมป์นะที่มาขู่รัสเซียนะโดยเดบิตี้เมดเวเดฟ นะครับเอ่อ เขาเรียกว่าผู้ช่วยนะคนสนิทนะของปูตินแต่ปูตินไม่ได้พูดนะ แล้วก็อินเดียนะครับจะสวนกลับสหรัฐหรือไม่หลังจากที่โดนภาษี ห้าเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหมอินเดียจะมีมาตรการอย่างไร นะหลังโดนทำเล่นงานนะด้วยภาษีนะสุดจัด ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ และบรรดาเงื่อนไขการค้าสุดโหดเนี่ยนะครับเพราะว่าไม่พอใจอินเดีย ที่ไม่ทำตามความต้องการของตนเอง มันสิ่งที่ผมมองก็คือด้วยความยโสของทรัมป์ นะครับความหลงตัวตนของเขาเนี่ยกำลัง ทำงานนะครับ และมันก็จะมีผลตามมาจากทั่วโลกนะครับอย่างแน่นอนนะครับโดยเฉพาะจากบรรดามหาอำนาจกลุ่ม BRICS นะครับ นะที่ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เอ่อ ต้องดูนะครับว่าในกลุ่ม BRICS เนี่ย นะ เขาจะทำอะไรอ่ะนะ คือสิ่งที่ผมมองคือจีนเงียบ เงียบเนี่ยมันมันแปลความหมายว่ายังไง หมอบก็ไม่น่าใช่ จีนมีแผนการอะไรอยู่หรือไม่เนี่ยนะ นะคือสิ่งที่ผมมองอยู่ก็คือว่า สิ่งที่ทรัมป์ทำไปเนี่ยทำไปด้วยภายใต้นะความยโส และความหลงตัวตนของเขาเนี่ยนะครับมันกำลัง จะเกิดอะไรขึ้น นะในช่วงปีสองปีนี้นะครับ นะโดยเฉพาะจากบรรดามหาอำนาจกลุ่ม BRICS ที่โดนทรัมป์เปิดศึกตรงเนี่ยนะครับเขาจะทำอะไร ที่อาจจะหงายไพ่ สวนหมัดทรัมป์อย่างไรนะครับ สิ่งนี้เราต้องดูกันต่อไปนะซึ่งผมก็ไม่ทราบเหมือนกัน นะว่ากลุ่มนี้เขาจะมีหมัดเด็ดหรือเปล่า นะปล่อยออกมาแล้วทรัมป์นี่จะหน้าหงายหรือไม่นะ แต่รู้ว่ากลุ่มนี้น่าจะเป็นกลุ่มเดียวแหละ นะที่กล้ายืนหยัดนะที่จะสู้กับทรัมป์นะครับกลุ่มอื่นนี่ถอยหมดแล้วนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ